หนูจะไปตรงไหนก่อนล่ะคะ
เจอไหมเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่ท่ามกลางชุมชนคลองขวางเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ามาตาม จี พี เอส เนี่ยคือยังงงอยู่เลยว่าตัวเองอยู่ตรงไหน ซึ่งวันนี้นะคะพลอยก็ได้รับภารกิจนะคะจาก Carenation ค่ะ เพื่อที่จะมาแจกนมให้กับน้องๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังหาใครไม่ค่อยเจอเลยค่ะ แต่เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวไปถามเขากันค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีว่าหนูมาจาก
ค่ะ
Carenation นะคะ จะมาแจกนมให้น้องๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะถามพี่ว่าพี่รู้จักประธานชุมชนไหมคะ พอดีว่าหนูแบบหายแบบงงไปหมดเลยอะค่ะ
ค่ะพี่เนี่ยแหละค่ะ ประธานชุมชนของขวางค่ะ
เอ้า อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอ่อพอจะทราบไหมคะว่าหมู่บ้านไหนที่หนูจะต้องแบบไปแจกนมให้กับน้องๆบ้างอะค่ะ
ก็หมู่บ้านเนี้ยแหละค่ะ ชุมชนคลองขวางอะค่ะ
แล้วต้องไปบ้านหลังไหนบ้างอะคะ
ก็มันจะมีสี่ครอบครัวนะคะ หนูจะไปตรงไหนก่อนล่ะคะ
พี่แนะนำไปทางไหนก่อนดีคะ
เอ่อ นั้นเดี๋ยวหนูไปบ้านน้องวันใหม่ ยายเขาเลี้ยงชื่อยายอิ่งอะค่ะ บ้านเลี้ยงไก่อะจ้ะ
ฮะ <laughs> เอ่อแค่นี้เลยเหรอคะ
จ้า
อ๋อโอเคค่ะ อันนี้คือหนูต้องไปหาเองเลยใช่ไหมคะได้ค่ะ
ใช่ใช่จ้ะ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ ไปค่ะ ไปหากัน บ้านเขาเลี้ยงไก่ <laughs> โอเค เราต้องไปหาบ้านที่เลี้ยงไก่นะ แล้วก็คุณยายชื่ออิงนะ แล้วก็มีน้องชื่อวันใหม่ โอ้ง่ายจริง โอเคค่ะ จากคำใบ้เมื่อกี้นะคะ ที่พี่เจี๊ยบให้เรามาก็คือ ต้องหาคุณยายชื่ออิง หลานที่ชื่อวันใหม่นะคะ แล้วก็เลี้ยงไก่ด้วย ซึ่งตอนนี้เราไม่เจอใครเลยค่ะ น่าจะต้องเรียกไก่แล้วค่ะเนี่ย กุ๊ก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 เจอไหมเนี่ย ไอ้มี มีไก่ขัน น้อง น้อง ใช่บ้านหลังนี้ปะเนี่ย ใช่ป่ะ น้อง น้องไม่ตอบอะไรค่ะเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงไก่จากบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ใช่คุณยายอิงใช่ไหมคะโอ้ยสวัสดีนะคะมาจาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
Carenation นะคะ วันนี้ตั้งใจจะมาแจกนมให้คุณยาย ขออนุญาตเสกนมก่อนนะคะ
ค่ะ
เสกนมค่ะเสกนม อ้าว มาค่ะนม นมมาค่ะนมมา นี่นะคะ ก็มีข้าวสารด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวฝากให้น้องนะคะอ้าวอ้าวขอโทษแล้วช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ แย่นิดหน่อยค่ะ ช่วงโควิดเนาะ รายได้ก็ไม่ค่อยมี
เข้าใจเลยค่ะต้องส่งกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
หวังว่าอันนี้จะไม่ใช่ของที่มากมายอะไรนะคะ แต่ว่าหวังว่ามันก็จะเป็นส่วนช่วยส่วนหนึ่งนะคะ
จ้ะ
ให้น้องได้โตนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
ยินดีค่ะอ๋อคุณยายคะพอดีว่าเดี๋ยวหนูเนี่ยจะต้องไปทำภารกิจแจกนมให้บ้านอื่นด้วยค่ะ คุณยายพอจะมีคำใบ้เล็กๆน้อยๆให้หนูบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็มีอีกบ้านหนึ่งค่ะ ประตูเขียว
ฮะ <laughs> ตัวเขียวเหรอคะ
ชื่อเอ๋
อ๋อ
เออ มีลูกสองคนค่ะ
คุณยายเมื่อกี้หนูเดินผ่านมานี่คือประตูเขียวเพียบเลยนะคะ ไม่ไม่มีใบ้แล้วใช่ไหมคะ แค่นี้เลยเนาะ
ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะคำใบ้เยอะเหมือนเดิมขอบคุณมากเลยนะคะคุณยายค่ะ
ค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
หมาเต็มเลยค่ะ เจอรั้วเขียวแล้วตอนนี้ สวัสดีค่ะ อันนี้ใช่บ้านพี่เก๋ไหมคะ
เก๋เหรอคะ
ค่ะ
เก๋อยู่นู่น
อ๋อหลังนู้น อ๋อ เห็นรั้วเขียวเหมือนกัน โอเคโอเคนะขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ บ้านพี่เก๋อยู่หลังตรงนี้นะคะ เขาบอกรั้วเขียวเหมือนกัน แล้วก็คิดว่านี้ แต่น้องบ้านนี้หมาน่ารักมาก เดี๋ยวเราไปบ้านพี่เก๋กันค่ะ พี่เขาบอกว่าบ้านพี่เก๋คือบ้านตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันค่ะ ตามมาค่ะ ตามมา ต้องถูกแล้วนะ หลังนี้ต้องถูกแล้วอะรั้วเขียวทั้งรั้ว ปังแน่นอน สวัสดีค่ะ มาหาพี่เก๋อะค่ะ พี่เก๋คนไหนคะอ๋ออ๋อ สวัสดีค่ะ โอ้ น่ารักเลยเฮ้ยใส่เสื้อแบบว่าเขียวส้มเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับครอบครัวพี่เก๋เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่หาบ้านเหลือสีเขียวมานานนะคะ เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
<chuckles>
ช่วงโควิด
อืม มันก็ลำบากนะ ลำบากทั้งการใช้ชีวิต มันจะออกไปไหนมันก็ระแวงไปหมด เพราะว่าเรามีลูกเด็กเล็กแดงเนี่ย เราต้องมาระวังเชื้อรงเชื้อโรค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันมองไม่เห็นน่ะ
ค่ะ
มันมีความอันตราย มันไม่ปลอดภัยในชีวิตเลย
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ พวกเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ
อ๋อ ค่าใช้จ่ายน่ะ มัน มันเยอะขึ้น แต่ว่ารายได้ที่ได้เข้ามาค่ะ มัน มันน้อยลง เพิ่มเติมก็คือหนี้สิน <chuckles>
เข้าใจค่ะ
หนี้สินมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ
ค่ะ
เพราะว่ายังไงเราก็ต้องใช้ประทังชีวิตให้มันได้ทุกเดือนน่ะค่ะ
เอ่อวันนี้เนาะก็จาก Carenation นะคะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นของใหญ่โตมากมายอะไรนะคะ แต่เราก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหมือนดูแลน้องๆเนาะแล้วก็อาจจะเป็นนมที่มีคุณภาพมาตรฐานนะคะ
ค่ะ
ช่วยเสริมสร้างให้น้องๆแข็งแรง
ค่ะ
นะคะ ก็เราทาง Carenation ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่เก๋แล้วก็ครอบครัวนะคะ แล้วก็น้องเกน้องแก้มด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เอ่อเมื่อกี้พี่เก๋อะเขาให้คำใบ้มาค่ะ ก็คือว่าเป็นต้นมะมะม่วงกลางบ้าน แล้วก็มีป้ายสวัสดีอยู่หน้าบ้าน ซึ่งตอนนี้เรา
นี่ไงมะม่วง
บ้าไม่ใช่ ไม่ใช่ต้นมะม่วง
มะม่วง
เฮ้ยตลกแล้วไม่ใช่ มะม่วงเขาใบอย่างนี้เหรอแต่นี่มันริมริมบ้านปะริมถนนอะ เราต้องไปหากลางบ้าน เขาบอกว่ามันอยู่กลางบ้านค่ะทุกคนเขามันอยู่กลางบ้านเราต้องไปหากลางบ้านแล้ว
หาแล้วแหละมาเดินมา
โอเคมีต้นกล้วยด้วยนะ มีกล้วยไหมหิวอะ
นี่มะม่วง
อันนี้ก็ยังไม่ใช่ เดี๋ยวนะกลางบ้านกลางบ้านริมตอนนี้ริมหมดเลยจ้ะริมหมดเลย
นี่ไงมะม่วง
เฮ้ยอันนั้นใช่ปะอันนี้น่าจะใช่นะ ชัวร์มีต้นเดียวอยู่กลางบ้าน เดี๋ยวเรามาถามคนในบ้านกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่ใช่ต้นมะม่วงกลางบ้านไหมคะ แล้วก็มีป้ายสวัสดีอยู่หน้าบ้าน เจอแล้ว แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่ใหม่นะคะแล้วก็น้องนุ่มนิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่พลอยตามคำใบ้มาถามนิดนึงว่าแบบช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะบอกเรื่องราวให้ให้เราได้รู้นิดนึง
ก็ปกติก็ทำอาชีพค้าขายอะค่ะแล้วก็แต่ว่าตลาดก่อนปีใหม่มาซึ่งก่อนหน้านั้นมันก็คือเศรษฐกิจมันก็แย่อยู่แล้วทีนี้ก็แย่เลยจะให้ไปหางานทำคือก็ไม่มีเพราะว่าเขาก็เดือดร้อนกันหมดอะค่ะก็ให้
อืม อืมค่ะ
ก็มีแฟนคนเดียวที่ที่ที่ไปทำงานก็ค่อนข้างแย่แย่มากๆเลยค่ะแล้วก็เราไปทำอะไรก็ได้ไม่ได้เพราะว่าห้างอะไรตอนนั้นก่อนหน้านี้ก็ปิด
ค่ะ ก็ปิดหมด
ใช่มันก็แย่ก็รับจ้างทั่วไปอย่างเช่นถ้าเขาจ้างทำอะไรก็ทำ
อืม
ไปช่วยพี่เขาเขานั่นก็ไปไม่ได้ทำทุกวันไม่ได้มีอะไรเดือหรืออะไรด้วยแต่ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มเปิดแล้วแต่ก็ยังกลัวอยู่ดีบ้านนี้ก็ติดโควิดทั้งบ้านเหมือนกันค่ะแฟนติดโควิดตอนติดโควิดนี่แย่มากเลยไม่ได้ทำอะไรเลยยี่สิบกว่าวันโดนกักตัวด้วยแล้วก็อะไรด้วยแฟน
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม
ติดก่อนหน้าเจ็ดวันที่เหลือก็ครอบครัวทั้งครอบครัวติดทั้งหมดเลยแย่แย่มาก
อืมแต่ตอนนี้ก็คือหายดีปกติแล้ว
ๆหายแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาแชร์เรื่องราวฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้
ค่ะค่ะค่ะ แย่จริงๆแย่จริงๆแย่กันทั่วไปหมดเลยเนาะ
ก็คือ ค่ะเข้าใจ เข้าใจมากๆเลยแล้วก็ยินดีมากๆเลยที่วันนี้ได้มาเป็นส่วนช่วยนะคะช่วยอาจจะไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องขอบคุณโครงการดีๆมากเลยนะคะคือมันช่วยได้ได้บ้างอะค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นนมกล่องนะคะให้น้องได้ดื่มกินทุกวันนะคะแล้วก็เสริมสร้างพัฒนาการร่างกายให้เจริญเติบโตแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ก็จริงๆอาจจะมีมีเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้เรามาให้ดูนะคะว่านี่คือนมที่เราแจกนะคะทั้งหมดจะมีสามกล่องด้วยกันนะคะ
ค่ะ <chuckles> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณโอกาสดีๆแล้วค่ะลูก
นุ่มนิ่มดื่มนมนะคะ แตะแตะทีนึง
อืมขอบคุณค่ะ <chuckles>
โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็เสร็จภารกิจไปทั้งหมดสามหลังแล้วนะคะตอนนี้เหลืออีกหลังหนึ่งซึ่งก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนนะคะเดี๋ยวต้องขอโทรหาพี่เจี๊ยบประธานชุมชนแป๊บหนึ่งฮัลโหลค่ะพี่เจี๊ยบ เอ่อตอนนี้คือพลอยแจกนมไปสามหลังแล้วค่ะตอนนี้เหลือนม ที่เป็นเอนฟาแลกอะค่ะไม่แน่ใจว่าจะต้องเอาไปให้ที่ไหนดีฮะฟาร์มปิ่นเจริญบ้านรั้วเหล็ก เอ้า ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล พี่เจี๊ยบทิ้งเรียบร้อยแล้ว <laughs> ทิ้งอีกแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปหาฟาร์มปิ่นเจริญ แล้วก็บ้านรั้วเหล็ก โอเค เดี๋ยวต้องออกจากตรงนี้ก่อน คือไม่รู้ว่าอยู่ไหนจริงๆนะคะ โอ้ นั่นค่ะฟาร์มปิ่นเจริญ อ้าว ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีฟาร์มปิ่นเจริญ โอเค เขาบอกว่าฟาร์มปิ่นเจริญเราก็ต้องมีรั้วเหล็ก อันนี้ก็เหล็กไหมนะ เหล็กไหม เออ รั้ว รั้วไม้ <laughs> ไม่ใช่รั้วเหล็ก อันนี้สังกะสี โอเค อันไหนดีล่ะทีนี้ เอ่อ อันไหนดีคะทุกคน <laughs> ตอนนี้งงละ เอ่อ โอเค อันนี้น่าจะไม่รอดอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูตรงนู้นดีกว่าค่ะ เผื่อจะได้เบาะแสเพิ่มเติม ตามมา <laughs> เศร้าอ่ะ หลังไหนเนี่ย เหมือนจะรั้วเหล็กไหมนะ อันนี้อาจจะเป็นรั้วเหล็กค่ะ พี่คะ สวัสดีค่ะ ใช่บ้านพี่แนนไหมคะ อ๋อเจอแล้วค่ะ เจอแล้ว สวัสดีค่ะพี่แนน พลอยนะคะ จาก Carenation นะคะ วันนี้เราก็มาแจกนมนะคะ ให้น้องนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้ก็แย่ๆกันนะคะ ตามๆกันเลยค่ะ หลายๆปัญหาที่เข้าถึงอะค่ะพี่ โดยเฉพาะเด็กที่ว่าต้องกินต้องใช้ทุกวันนะคะ
อืม ค่ะ เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องอายุเท่าไหร่ละคะตอนนี้
หนึ่งขวบสามเดือนค่ะ กำลังกินเก่งเลยค่ะ
กำลังหิวนมเลย โอ้โห อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อร่อยไหมลูก ครับก่อน ครับ
เอ๊ะ เมื่อกี้ก็น้องก็พริบตาให้ให้นิดนึง น่ารักมากเลย คุณพ่อทำงานอะไรคะ คุณพ่อน้องทำงานอะไร
พ่อขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะ
อ๋อ ก็คืออยู่แถวนี้เลยไหมคะแล้วที่บ้านทำทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าคุณพ่อน้องทำคนเดียวเลย
มีขายของ ขายปลาหมึก
ค่ะ
ขาย เอ่อ ขนมไทยค่ะ
อืม แล้วมีช่องทางทางไหนบ้างคะที่ที่ขายของ
ตลาด อ่า เคหะคลองหก ถ้าเกิดฝนไม่ตกก็จะไปอยู่หน้าปั๊มปตท.หน้าบ้าน
อืม
นี่ขนม
อ้าว
ขนมยาย
มีขนมด้วย ขายใช่ไหมคะ อันนี้ขาย
อันนี้ให้ชิมค่ะ
อ๋อให้ชิม โอ้ยขอบคุณมาก เวลาขายนี่คือเป็นเป็นกล่องหรือว่าเป็นกี่ชิ้นเท่าไหร่อะไรยังไงคะ
เป็นห่อค่ะสี่ชิ้นสิบบาทค่ะ
อ๋อเป็นห่อ โอ้สี่ชิ้นสิบบาท ราคาดีมากเลยนะคะ ใครสนใจก็เนี่ยค่ะ ขนมดอกจอกของพี่แนนนะคะ อยากจะถามความรู้สึกพี่แนนนิดนึงว่ารู้สึกยังไงที่เรามาช่วยแจกนมหรือบริจาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ทุกๆโครงการที่เข้า
ค่ะยินดีเลย
ให้ร่วมมือเข้ามา มาช่วยเหลือค่ะ
อันนี้น่าจะมีแบบสองกล่องไหมคะในนี้ ใช่ไหม นี่นะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของนมเอนฟาเลตใช่ไหมอ่า ใช่ค่ะ มีสองกล่องถูกไหมคะ โอ้ ถ้ากล่องหนึ่งอยู่ได้เดือนหนึ่งก็
ก็
ก็
เป็นเดือนเหมือนกันค่ะ
โอ้ พอสมควรเลยนะคะ
ก็คือจะ
พอสมควรเลย
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่ได้เยอะมากมายอะไร แต่ว่าเราหวังว่าสิ่งนี้จะเหมือนช่วยช่วยแบ่งเบาภาระพี่แนนได้เนาะภาระทางบ้านแล้วก็
ได้อยู่ระดับหนึ่งค่ะ
ให้ให้น้องได้กินนมด้วยนะคะ ได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่ต้องขอบคุณพี่แนนมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะพลอยก็ได้ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทั้งเข้าไปบริจาคนะคะข้าวสารอาหารแห้งนมนะคะ ให้น้องๆนะคะ แล้วก็เข้าไปเยี่ยมพูดคุยนะคะ กับหลาย ๆ บ้านเลยนะคะ ค่ะในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ผู้สนับสนุนนะคะทุกทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสร้างสรรค์สังคม Fraser Property นะคะที่ได้ร่วมช่วยเหลือสังคมนะคะ ก็อยากจะขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยกันสนับสนุนนะคะ แล้วก็ซื้อพวงหรีดกระดาษนะคะของ Carenation ต่อไปนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นเหมือนสะพานบุญนะคะ ส่งต่อความสุขให้กับผู้คนอีกมากมายค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะและครั้งต่อไปนะคะ ก็อยากจะให้ทุกๆคนค่ะ ติดตามพลอยดาวนะคะ แล้วก็ติดตาม Carenation ของเราด้วยนะคะ ว่าเราจะมี mission ภารกิจที่ไหนกันอีกนะคะ ก็อย่าลืมมาช่วยกันส่งบุญส่งกำลังใจให้ทุกๆท่านกันเยอะๆนะคะ